มาครับคนดู วันนี้อยู่กับ ฟูลทีม เบรนท์ฟอร์ดอ่าตั้งแต่ทำมาน่าจะทีมแรกไปว่าเบรนท์ฟอร์ดเหมือนได้ยังไม่เคยลงเลยนะ เห็นแปลกๆใหม่ๆเลยเอามาลองเล่นหน่อยละกันช่วงนี้ รอบก่อนก็เบติสไป รอบนี้มากับเบรนท์ฟอร์ด ไม่เคยเล่นใครเลยอ่ะเฮนรี่เคยเล่น ไอชาลูปเคยเล่นอิลิเซนเคยเล่น คอนซ่าเคยเล่นเลกิลอนเคยเล่น พินน็อกนี่ก็น่าจะเคยนะ แต่ตัวอื่นนี่ไม่เคยแล้วคนดูนะถือว่ามาลองครั้งแรกนะครับ เปิดตำแหน่งทางด้านกองหน้ามาก่อนเลยนะ เป็นโฮแกนก็พลังในตำแหน่งกองหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ speed ต้นผมว่าเยอะนะร้อยสามเจ็ดอะเพราะว่าค่าตัวมันถูกมากผมว่าอาจจะเด็ดกันนะอุ้ยได้แอสตันวิลล่าด้วยนะ มีสโต๊กซิตี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะไม่มีละ อันนี้ ฟูลทีมก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิด feature แบบ ฟูลทีมให้ดูด้วย พลังแฝงที่ยัดส่วนใหญ่จะเป็น first touch นะคนดูผมเหลืออะไรผมก็ยัดใส่ให้เขามาอ่าอันนี้เป็น เอส ที นะ อันนี้วิซ่านะครับคนดูตัวนี้ดูน่าเล่นสุดแล้ว มองผิวเผินหลีหลีตานี่อองลีชัดๆ ตัวเนี้ยหลีหลีตาดู ได้ทีมอะไรบ้างมีเบรนท์ฟอร์ดทีมเดียวเลยนะอุ้ยนี่อัพพลังก็ขึ้นทองอีกนะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นก็ดูน่าเล่นสุดเอาจริงๆ อันนี้ก็เอมโบโลอ่อ speed ต้นมาดีอยู่นะ ตัวนี้ออกทรงวิ่งปีกเปิดบอลพลังเยอะนะเนี่ย ทีมอะไรบ้างอ่ะ มีแคมารูแคมารูแล้วก็มีเบรนท์ฟอร์ดนั่นแหละพลังดีนะ ตรงทางด้าน แอล เอ็ม ก็เป็นทางด้านเฮนรี่นะครับคุณดูก็ยัดเป็น first touch กับไปยิงประจำตำแหน่งมาให้ พลังก็ประมาณนี้เฮนรี่เล่นบ่อยแล้วนะ เล่นบ่อยแล้วในฟูลอังกฤษเขาก็นิยมใช้กันอยู่เพราะมันเป็นของดีราคาถูกสำหรับใครที่งบไปถึงแอตลีโคอะไรอย่างเงี้ย นะครับตรงทางด้าน ซี เอ็ม ก็เป็นอิลิกเซนนะ อันนี้เจ้าเก่าหน้าเดิมนะเล่นบ่อย ปีนี้พลังแฝงจะน้อยกว่าปี เอช จี หน่อยคนดูแต่ค่าพลังจะดีกว่า ค่าตัวก็ไม่แพงมากนะอิลิกเซนประวัติก็ตามนี้แหละนะได้หลายทีมอยู่แล้วรู้มือกันอยู่นะครับส่วนตรงทางด้าน อาร์ ซี เอ็ม นี่เป็นจินเซ่นนะจินเซ่นนี่ไม่เคยเล่นเลยมีเบรนท์ฟอร์ดนั่นแหละอ่าเดนมาร์กได้อีกทีมเดนมาร์กก็หลังๆนี่ก็ตัวที่ดีก็มีเยอะแล้วนะก็ใครทำเดนมาร์กแน่นๆก็ลองเด้งเพจมาได้นะเผื่อมาทำคลิปความอึดร้อยสี่สิบนะพลังแฝงก็มาแน่นนะแต่ดูทรงเป็นตัวจ่ายมากกว่า เพราะว่าพลังยิงก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีอยู่เล็กน้อยก็ถ้ามีโอกาสมีช่องให้ยิงผมก็จะยิงให้รับชมกัน ส่วนทางด้าน อาร์ เอ็ม เป็นทางด้านชลูปนะตัวนี้ของดีนะเล่นในฟูลคริสตัลพาเลซโคตรบ่อยตัวนี้มันของดีราคาถูกคนดูต้องมีติดทีมจริงๆนะตอนนี้ไปอยู่เซลติกแล้วนี่มีเลสเตอร์เบรนท์ฟอร์ดโอ้ทีมเด็ดๆทั้งนั้นเผื่อใครฉีกไปทำกาหน้าอย่างเงี้ยเฟี้ยวเลยนะครับตรงทางด้าน ซี บี ก็จะเป็นสามตัวนะอันนี้เป็นแผนหลังสามนะแต่ผมไม่ได้ใช้แผนเขาเล่นแต่ผมดึงแผนผมมาเล่นเพราะผมลองเล่นไปแล้วแมตช์หนึ่งนะคนดูกองหลังแน่นนะทำเป็นเล่นเลยนะเดี๋ยวไว้พูดท้ายคลิปแล้วกันเรื่องสรุปแผนอะไรพวกนี้นะสำหรับคอนซ่าก็พบหน้าพบตากันบ่อยไม่มีอะไรมากนะคุ้มนะผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มถ้าถ้าใครมีงบนะเก็บ เอ็ม ไหวเก็บเงินนอกสู้ซื้อเลยบวกเก้าแม่งเก่งจริงตัวนี้ เอ ไอ ดี ชิบหายคอนซ่าเล่นมาบ่อยนะครับส่วนทางด้าน ซี บี อีกตัวก็เป็นทางด้านพินน็อกนะก็พลังมาประมาณนี้ก็เน้นเป็นตัวแข็งตัวปะทะตัวเคลียร์บอลกลางอากาศอะไรอย่างงี้ไปนะอุ้ยค่าตัวลั่นอยู่นะได้เบนฟอร์ดพลังเยอะอยู่คนดูอันนี้รวม feature แล้วพลังร้อยสามสิบห้าเลยนะแล้วก็ ซี บี อีกตัวเป็นทางด้านเลกิลอนนะครับเลกิลอนรู้สรรพคุณกันอยู่ ส่วนใหญ่ก็เอามายืนลด เอฟ พี แบ็กของแมนยูกันประมาณนั้น โกเป็นทางด้านเฟเคนนะครับสูงนะร้อยเก้าสิบห้าฮอลแลนด์ด้วย ค่าพลังผู้รักษาประตูก็อยู่ประมาณนี้นะปฏิกิริยานี่ร้อย สามสิบเจ็ด พลังแฝงนี่มีชอบชกบอลนะแต่ไม่ค่อยดีนะพลังแฝงเนี่ยผมเจอทีไรแม่งชอบออกมาเคลียร์บอลแล้วมันจะโดนยิงไกลง่ายประวัตินักเตะก็ไม่ได้มีอะไรน่าเล่นนะก็มีแค่ฮอลแลนด์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับค่าทีมรวมทีมนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านล้านคนดูเบรนท์ฟอร์ดนะทีมอินดี้แปลกๆแหวกแนวไม่ค่อยซ้ำใครเลอร์ทีมก็ไม่มีอะไรเลยคนดูได้แค่ โอ วี อาร์ สาม กับความอึดนะครับส่วนมากก็ถ้าทีมนักเตะมันน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีแบบเหมือนพวกอ่ะอย่างเป็นถ้าเป็นแบบทีมใหญ่ๆ color ทีมมันก็จะมีพวกเงี้ยเข้าปะทะปฏิกิริยาเขาอาจจะขี้เกียจก็ได้ จี เอ็ม อาจจะขี้เกียจใส่เพราะนักเตะไม่ใช่นักเตะดิเพราะทีมมันมีเยอะเขาก็เลยยัดเป็นความอึดมาให้นี่แผนที่จะใช้เล่นก็แผนนี้อันนี้ผมดูดมาจากไอดีหลักผมเองอันนี้เป็นแผนที่ผมจูนยังไม่ค่อยเข้าที่หรอกนะเล่นไอดีเองยังไม่ค่อยเข้ามือเลยเดี๋ยวมาลองเล่นไอดีคนดูแล้วกันนะสำหรับแผนนี้แท็กติกประมาณนี้นะครับคนดูไปลุย อ่ะเฮนรี่ หกเข้ม เอมโบโล โอ้เลี้ยงผิวอยู่นี่ว่ะเอมโบโลปั่น smooth โอ้โห ทันไหมนะ ยืนรอส้นอะไรเนี่ยเห็นเสื้อเหลืองเหมือนกันมั้งนึกว่าเป็นโกมั้ง โอ้ยโอ้ยหลุดนั่นน่ะ วิซ่าอุ้ยแต่ first touch ที่แค่นี้จริงเหรอกองหน้าจริงปะนี่ ปั่น smooth อือโหแกน สวยอีลิกเซนโอ้โหลากผิวนะ ปั่น smooth โอ้ยไม่ smooth ว่ะ เอมโบโล เปิดไปหาวิซ่า วิซ่าเอาให้ ปั่นนั่นแหละ smooth หน่อย อืม เต็มข้อเต็มแข้งโหแกน อืมวิซ่า พอดีโหแกนโหแกน โหแกน มา มา เปิดไปลูกนี้วิซ่าเออที่โหเข้าแล้วเว้ย แข่งมาโอ้ยสวยวิซ่านี่มันไม่ค่อยมีตัวเติมทันเลยวะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ออกเหรอ เฮ้ย เรียบร้อยอีลิกเส้นเอาว่ะ เฮ้ยปั่น smooth ล้ำไหมเนี่ย ไม่ล้ำว่ะ โอ้ ไปครับโหแกน ปั่น โอ้ยโฮแกนโอ้โหจังหวะเมอเมอจังหวะเวอร์เวอร์ ถึงไหม ไม่ถึง ผ่านไม่ทัน ดึงกลับเอ้ยเข้ามาพอดีเลยอีริกเซน สวยจัด เข้าในไปแล้ววิซ่าโป้ง มา ปั่น โฮแกนโอ้ เฮ้ย แตะ วิซ่าเอ้ย ทำเป็นเล่นไปเสาสองเสาสอง เฮ้ยเสาแรกเลยสวย จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการลองเล่นเดี๋ยวบอกก่อนเลยเรื่องแผนก็สำหรับแผนนี้นะตรงหลังแน่นจริงแต่ประเด็นคือแบ็คมันก็หลุดอยู่ดีว่ะมันก็มีลงมาเติมนะไอ้พวกแบบ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม มันก็มีลงมาเติมแต่ยังไงก็ถ้าโดนเจาะเน้นๆก็โดนอยู่ดีเพราะว่ามีแมตช์หนึ่งโดนมงคนเดียวห้าลูกแม่งริมเส้นมันไม่มีมันโดนเจาะง่ายไงผมก็เลยลดโยกมาเป็นแผนนี้ซะส่วนใหญ่โดยรวมที่กดไปก็กดไปเก้าเกมชนะไปห้าแพ้ไปสี่แพ้เยอะมากคุณดูเพราะผมบอกเลยนะกองหน้าโดยรวมเนี่ยลูกพลาดเยอะชิบหายวันนี้มันยิงพลาดเยอะมากผมบอกเลยว่าไฮไลท์ในวันนี้ที่เพิ่งรับชมไปก็มีทั้งลูกพลาดและลูกได้ถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็งัดมาแค่ลูกได้อย่างเดียววันนี้ผมเอาลูกพลาดมาผสมด้วยเพราะมันเยอะมากนะไม่สามารถคัดออกได้นะต้องเอามาแบ่งให้รับชมนะแต่ละจังหวะแม่งโล่งๆทั้งนั้นเลยนะก็เริ่มที่ตัวแรกไปก่อนเลยนะครับผมเป็นทางด้านโฮแกนนะครับสำหรับตัวนี้ยิงไกลผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะเรื่องการปั่นบอลอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นไปได้หาพลังแฝงพัฒนาการยิงประตูมาเพิ่มด้วยจะดีมากนะครับยิงลูกปั่นนะพอได้เต็มข้อยิงได้นะครับเรื่องการวิ่งอะไรพวกนี้วิ่งดีครับแล้วก็มงบอลได้บอลเล่ดีข้อเสียหลักๆที่เห็นก็จะเป็นเรื่องการปะทะเอาจริงลูกปั่นมันก็ดูแล้วแต่ดวงด้วยก็ไม่ได้ดีแบบดีเวอร์มันต้องมีพลังแฝงพัฒนาการยิงถึงจะดีเวอร์ถือว่าน่าใช้งานอยู่แต่ซื้อไปลงแอสตันวิลล่าก็ได้คุณดูใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเอาไว้เล่นตัดปั่นแต่ถ้าใครเน้นเจาะริมเส้นเดือดๆก็แนะนำเป็นแรดฟอร์ดอยู่ดีถ้าใครทำแอสตันวิลล่าต่อมาก็เป็นทางด้านวิซ่านะครับตัวนี้ก็แรกๆมันเวอร์มากเลยนะเว้ยแล้วพลังแฝงคุณดูดิมีทั้ง long shot finish shot แม่งควรจะคมมันยิงวืดเยอะกว่าเพื่อนเลยแล้วประเด็นคือลูกปั่นมันวืดเยอะนะลูกที่ยิงได้ก็มีแต่ลูกเวอร์แม่งเยอะกว่าโคตรน่าเสียดายตัวนี้แม่งผมนึกว่ามันจะแบบเวอร์กว่านี้ตอนแรกก็แต่มันก็ถือว่าไม่แย่หรอกลูกแทงทะลุช่องก็ฉีกก็มีให้เห็นแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ลูกยิงไกลแม่งพลาดเยอะแล้วก็ข้อเสียที่เห็นก็จะเป็นเรื่องเท้าไม่ถนัดกับลูกโหม่งการปะทะอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อเสียหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้เบียดสู้ใครไม่ได้เลยคุณดูถ้าแตะไม่หลุดยังไงก็เสียต่อมาก็เป็นทางด้านเอมโบโล นะตัวนี้ดีนะผมว่าคุ้มเลยถ้าให้ผมแนะนำว่าออกริมเส้นไว้เปิดบอลดีกว่านะเอามาตัดปั่นอะไรพวกนี้บางจังหวะบางทีแม่งโดนเขาเบียดล่วงไปก่อนนะมันจะไม่ทันชนเขาอ่ะไม่ทันชนไม่ทันเบียดเอาเล่นแบบซิ่งๆเลยก็คือเน้นวิ่งออกปีกไปเลยอ่ะออกปีกไม่สนโลกแล้วก็เปิดเข้าในแต่กองหน้าต้องเปลี่ยนเป็นตัวโขกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะในเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นตัวโขกเข้มๆก็มีแค่ประมาณนั้นแล้วก็เลี่ยงพยายามเลี่ยงเท้าที่ไม่ถนัดด้วยผมบอกเลยว่าปีกอ่ะถ้ามันยิงเท้าไม่ถนัดยังไงก็ไม่แม่นนะครับเพราะว่ามันแค่สามลำพังตัวถนัดสองเท้าแค่ไม่มีดาวจุดเนี่ยดาวจุดตรงนี้มันคือเท้าที่ถนัดจริงๆของนักเตะใช่ไหมเท้าที่แบบเชี่ยวชาญลำพังแค่สองเท้าไอ้เท้าที่ไม่มีจุดแม่งยังส่งเบี้ยวเลยแล้วเนี้ยสามทับห้าคุณดูจะเหลือขี้อะไรผมบอกเลยไม่เหลือขี้นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเท้าไม่ถนัดเรื่องการปะทะแผงหน้าก็สามารถสรุปได้โดยรวมเลยก็คือไม่ควรไปเบียดใครนะพยายามหา first touch ใส่หาจังหวะแตะวิ่งออกริมเส้นให้ไวที่สุดแต่เข้าในไม่ค่อย work ส่วนใหญ่เป็นออกริมเส้นไม่เปิดก็ปั่นไม่แค่นั้นต่อมาก็เป็นทางด้านอีริกเซนก็ยังถือว่าเป็นของดีราคาถูกอยู่นะครับข้อเสียหลักๆเลยที่เห็นก็เป็นเรื่องงานปะทะอะไรพวกนี้แต่ข้อดีมีเยอะกว่าก็คือลูกยิงเต็มข้อลูกยิงปั่นอะไรเงี้ยทำได้ดีแล้วงานจ่ายบอลค่อนข้างดีเรื่องความเร็วก็ไม่ได้ปี๊ดมากแต่สามารถสร้างจังหวะเล่นได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นตัวเติมมายิงหรือตัวจ่ายให้เพื่อนอะไรเงี้ยแต่ปัญหาไม่ได้เลยปัญหายังไงก็เสียร้อยเปอร์ต่อมาเป็นทางด้านชลูปนะครับก็จากที่เห็นก็ไม่ค่อยคุ้มนะเอามายืนกลางรับแต่ผมก็ไม่รู้จะเอาใครมายืนเพราะในทีมเขามีอยู่แค่สิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยแหละก็เลยต้องเอามายืนนะข้อดีของชลูปคือเร็วข้อเสียของมันก็คือมันบางตัวเล็กอันนี้คือข้อเสียอันใหญ่หลวงเลยอ่าต่อให้เร็วก็โฉบมาได้แต่ถ้าโดนถ้ามีจังหวะเขาบังปุ๊บเบียดไม่ได้ก็เสียอยู่ดีโดยรวมก็ไม่คุ้มนะน่าจะแบบถ้าโยกไปยืน ซี เอ็ม อย่างเงี้ยอาจจะได้ที่กว่าหรือไม่ก็โยกไปเล่นกลางรุกไปเลย แต่ยืนได้ยืนได้เอาไว้ไล่บอลได้อยู่โอเคอยู่จริงๆวิ่งไปสไลด์แม่งเลยก็ได้คนดูแค่นั้นแหละต่อมาก็ไปทางด้านเจนเซ่นนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะในวันนี้มีแค่จังหวะจ่ายบอลอย่างเดียวลูกยิงลองแล้วไม่เข้านะครับลองยิง power shot ไปลูกนึงมั้งมันไม่เข้าเลย ก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมายิงอีกส่วนใหญ่เน้นเป็นการจ่ายมันไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะคนดูจริงๆมันอยู่ตรงหลังดีมากนะแล้วก็เคลียร์บอลค่อนข้างดีตัวนี้ผมมองว่าคุ้มนะเท้าซ้ายก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วยนะครับแต่ลูกกลางอากาศบางทีก็โดนตักข้ามหัวง่ายไปหน่อยต่อมาเป็นเฮนรี่นะครับเฮนรี่ไอ้แผนก่อนหน้าที่ไว้ตรงไอ้เนี่ยที่ไว้ตรง แอล เอ็ม แม่งเก่งนะเว้ยมันวิ่งได้ทั้งเกมแต่พอเอามาเล่นตรง แอล บี เนี่ยแม่งวิ่งไม่ได้ผมไม่รู้มันหนืดอะไรอ่ะพอมาเล่นตรงเกมรับมันหนืดอ่ะหนืดแบบอยู่ดีๆก็วิ่งไม่ออกความอึดมันไม่ได้หมดนะความอึดหลอด stamina เหลือตึมเลยแต่แม่งวิ่งไม่ออกผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรมันไม่ชอบยืนหลังหรออ่าจังหวะเล่นหลังคือมึนจัดเลยนะตอนเล่นเติมเกมรุกอะโคตรดีเกมรับนี่ดูแปลกๆนะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือรูปร่างของมันแล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดก็คือถ้าส่งเท้าไม่ถนัดยังไงก็เบี้ยวร้อยเปิดนะคุณดูก็เอาเลกิลอนไปยืนดีกว่าแล้วไปหาแบ็คขวาตัวอื่นเหมือนผมเห็นมีปียูโรอยู่ตัวหนึ่งถนัดสองเท้าอ่ะซื้อมายืนน่าจะคุ้มกว่านะเอาต่อมาพูดถึงเลกิลอนก่อนเลยแล้วกันเลกิลอนเนี่ยดีอยู่แล้ว นะของดีลด เอฟ พี ประจำชาตินะครับเอาไปลงได้หลายฟูลนะสเปอร์แมนยูนี่ต้องมีตัวลด เอฟ พี ราคาย่อมเยาอยู่ถ้าเทียบกับผ้าไปทำแมนยูอย่างเงี้ยถ้าไม่เอาย่อมเยาก็จะเป็นพวกลุคชออะไรเงี้ยถ้าใครเอาไปลงแบ็กซ้ายอะเนาะเลกิลอนเนี่ยคุ้มนะเติมเกมลุกดีปัญหาดีไม่รู้แม่งแบบว่ามีชื่อเสียงที่โด่งดังหรือเปล่า เอ ไอ เลยเทพกว่าชาวบ้านแถวช่องนะบางตัวแม่งไม่คุ้นหน้าเล่นอย่างเอ๋อเลยคนดูนะจังหวะดีก็มีไม่ได้เอ๋อหมดหรอกนะต่อมาก็เป็นทางด้านพินน็อกนะครับผมตัวนี้ช้ามากนะคนดูแต่ข้อดีของมันเลยก็คือตัวใหญ่แต่กลางอากาศไม่ได้เคลียร์ได้ร้อยเปอร์นะจังหวะโดนยิงก็มีให้เห็นโดนโขกก็มีให้เห็นนะไม่ได้แบบดีขนาดนั้นก็พอยืนบังยืนอะไรได้ดีนะมีแค่นั้นแล้วก็พลิกตัวช้าอันนี้ควรระวังนะครับไม่ถนัดก็ควรเลี่ยงโดยรวมผมว่าก็เล่นยากอยู่ดีอะแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ไงว่าเบรนท์ฟอร์ดมันมีตัวอะไรให้เล่นนักเตะมันยังน้อยต่อมาก็ทีเด็ดประจำทีมนะคอนซ่าไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะตัวนี้ตัวแบกผมบอกเลยว่าคอนซ่าตัวแบกพลังไม่เยอะนะแต่ เอ ไอ มันดีมากแทบจะไม่ต้องกดสกัดอะแต่ละทีแค่เปลี่ยนตัวมาแม่งพร้อมแย่งให้เราอะคือมันคุมเกมหลังได้ดีจริงๆนะผมว่าของดีราคาถูกใครมีงบก็แนะนำจริงๆบวกเก้าต้องมีติดทีมของดีอ่าส่วนต่อมาเป็นทางด้านผู้รักษาประตูนะเฟคเคนไม่มีอะไรเลยอ่ะเป็นโกที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะยิงไกลก็เข้า low shot ก็เข้ายิงยังไงก็เข้าแค่ดึงโกมาเซฟหนึ่งหนึ่งแม่งยังยืนเหวอเลยแม่งเป็นโกที่ไม่คุ้มเลยผมว่าฮาร์ดิกกี้หนักแล้วนะเจอไอ้ส้นตีนนี่ไปผมแบบไปไม่ถูกอ่ะแต่ละแมตช์โดนยิงสามลูก up อ่ะคนดูโดนยิงสามลูก up ทุกแมตช์ต้องมาลำบากกองหน้าไปยิงคืนอย่างเงี้ยบางทีแม่งก็คืนไม่ทันมันเป็นโกที่ฟรีมากเลยนะคุมโกแล้วยังเอาไม่อยู่คุมโกแบบดึงมาปิดแม่งยังมีช่องมุดให้เข้าอ่ะเพราะมันปัดไม่ถึงกูก็งงสูงแม่งตั้งร้อยเก้าห้าแม่งควรจะดีกว่านี้นะเอาจริงๆนะเหมือนเขาขี้เกียจปั้น เอ ไอ หรือเปล่าแม่งเลน่ากูยังหนึบกว่า นะเลน่าปีไลกูโนหนึ่งสุดแล้วนี่ก็ประมาณนี้แหละคนดูสำหรับเบรนท์ฟอร์ดมูลค่าทีม สิบห้า ล้านล้านใครอยากทำตามก็ลองทำได้แล้วก็ขยับปีเอานะอิลิกเซนก็ไปขยับเอาปีใหม่ๆเอาคอนซ่าก็น่าจะมี ยี่สิบสี่ อี พี ก็เอาลงมาก็ช่วยแบกได้นะแล้วก็ไปหาแบ็คขวาดีๆมาลงจะได้เติมเกมลุกได้เลกิลอนก็ดึงไปเล่นซ้ายดีกว่าก็ได้ที่แล้วคนดูกลางรับก็หาเปลี่ยนเอาลองดู นะแต่แบบนี้ก็โอเคอยู่ในงบที่ไม่ลั่นมากนะผมว่าก็เล่นได้นะเล่นดีๆก็ไปได้ไกลก็ลองดูสำหรับทีมนี้นะใครชอบไหมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม
H O